สวัสดีครับ พบกับผมพี่เสือ Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไลฟ์สดพี่เสือด้วย ทุกทางช่องทางของทาง Tiger Used Car Channel สำหรับวันนี้ส่งฟรี รามาธิบดี คันนี้เป็นรถของบุคลากรทางการแพทย์ของทางโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ก็เลยจัดสั่งโมบิโอที่สำคัญที่สุด เลขให้โชคนะเมื่อวานออก สามแปดแปดสาม ไปนะนะครับบุคลากรทางการแพทย์ก็ถือว่าได้โชคไปนะครับ กับตัวนี้ Honda Mobio นะครับ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะครับ สีดำนะครับนะครับ สีดำนะ สวยๆ สดๆ งดงามนะครับ เปิดประตูให้สี่ฝั่งไปเลย เปิดประตูสี่ฝั่งให้ให้ไปเลย ให้รู้ว่ารถใช้ได้จริง เปิดงานได้จริงนะครับ เห็นไหม ไปทั้งอย่างนี้เลยนะจ๊ะ นะ สวยๆ อย่างนี้เลย เก็บงานให้ครบเลี่ยม เก็บงานให้เลี่ยมละเอียดนะครับ ส่งฟรีรามานะครับ มาได้เอาได้เลยนะ ลูกค้าน่ารักมากนะครับ ลูกค้าน่ารักมากนะครับ นี่ครับ รถออกไปจะเอี่ยมอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับพี่ดูห้องเครื่องห้องใจนะครับ สวยๆอย่างนี้ ถ้าใครที่อยากได้รถยนต์แบบนี้นะครับ ติดต่อผมได้ออกรถง่าย ไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์เท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตบางเจ้าเก็บแวตเก็บแวตเก็บแวตผมไม่เก็บจองพันเดียวนะครับแล้วจะส่งให้ฟรีจัดไฟแนนซ์ผ่านเดี๋ยวส่งให้นี่ก็แค่รามาเองนะครับรามาธิบดีผมก็ส่งให้ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวไปดูภายในรถยนต์ยังว่าเก็บงานเป็นยังไง ไปดูภายในรถยนต์ยนต์กันว่าเก็บงานเป็นยังไงเพราะว่าผมอ่ะจะเปิดรถเนี่ยให้ดู เพราะว่าเนื่องจากว่าจะได้รู้ว่าตอนออกจากรถออกจากผมไปอ่ะ รถนะครับใช้ได้งานได้ทุกแบบทุกอย่างนะครับโปร่งใส เที่ยงธรรมดูนะครับ ประตูสี่บาน กระจกกระจกไม่ใช่ประตู ประตูสี่บานนะครับตากล้อง นะเปิดเปิดปิดกระจกได้สี่บานนะถ่ายให้ดูหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นจากกล้อง Android นะครับ มีกล้องหลังให้นะนะครับกล้องหลังให้เรียบร้อยอุปกรณ์ครบเซตอ่ะแล้วถ่ายภายในให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับ สภาพเป็นยังไง นะครับ สภาพเป็นไงนะครับ สวยสดสมบูรณ์ไหมครับอ่ะวนรอบคันช้าๆชัดๆไป นะวนรอบคันช้าๆชัดๆไปนะครับก็ตัวนี้นะ Honda Mobio นะครับ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ มีคันดีมี สองคันเท่านั้นนะครับ ใครที่อยากได้รถยนต์แบบนี้นะครับ ก็ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้นะครับ ขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์เท่านั้น ใครที่อยากได้ add ไลน์ใต้ลิงก์แล้วทักมาสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มา ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบ็คลิสต์ add ไลน์ทักมา จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทย ซื้อสดไม่เก็บ แวต ส่งรถฟรีทั่วประเทศไทย นี่แค่รามาปทุมธานี ยะลา สงขลา หาดใหญ่ เชียงราย เชียงลำพูน ลำปาง ร้อยเอ็ด แม่ฮ่องสอน ผมไปมาหมดแล้ว นะภาคตะวันออกไม่ต้องพูดถึงไปมาหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้รถแบบนี้ เดี๋ยวเจอกันอีกที โรงพยาบาลรามาธิบดี ให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับ เจอกันโรงพยาบาลรามา